สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็แฟนเพจ Facebook นี่ เดี๋ยวผมจะใช้เพจที่ผมใช้เป็นอ่า Duo Game for Fun นะครับ อันนั้นที่ผมทำเพจไว้ตอนเรียนมหาลัยนะครับทำไว้กับเพื่อนทำส่งอาจารย์นะครับ อันนั้นเดี๋ยวผมจะใช้เพจนั้นในการแชร์คลิปแล้วกันนะครับ Duo Game for Fun เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อก่อน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์และก็ชื่อไว้ใต้ description นะครับ อาจจะทั้งอาจจะมาใส่ไว้ในตอนหลังหลังจากลงคลิปนะครับ ก็มาอยู่กับเกม Legendary Game of Hero นะครับ ขออภัยที่ลงคลิปช้านะ เนื่องจากผมติดเมื่อคืนนี่กลับดึกมากครับทำงานกลับดึกมากนะครับ ยุ่งหลาย ๆ อย่างครับ ก็เลยยังไม่ได้เลยแล้วก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปของเกมมือถือใหม่นั่นคือ League of Legends นะครับ Of Y นะครับ เกมอ่า L ในมือถือนั่นเอง เพิ่งได้รับสิทธิ์มาเมื่อวานเลยนะครับ รอนานมาก ลงทะเบียนตั้งแต่คนแรกๆนี่กว่าจะได้โคตรเซ็งนะครับ โอเค เราก็มาอยู่กับอีเวนต์ C Chaotic Killer นะครับ ซึ่งเป็นอีเวนต์ในอ่าเห็นเขาว่าเป็นฮาโลวีนนะ ใน deck อ่าในรอบของการเป็นฮาโลวีนเนี่ย deck ดีเสมอเลยนะครับ deck รอบนี้ก็ถือว่าดีกว่า deck อาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่ทุกคน <laughs> ทุกคนอ่าผมจะไม่ได้ใส่คลิปเปิดอ่าทางด้านของแพ็คไปนะ เพราะว่าผมไม่ได้เลยเลยนะครับ ก็เลยไม่ไม่ใส่ดีกว่าเปลืองเวลานะครับ คือผมไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไม่ได้อะไรเลยจริงๆ <sighs> เซ็งนะครับ อีเวนต์นี้นะครับก็มีชื่อว่า Strength of the Wilds นะครับ ก็คือความแข็งแกร่งของป่านะครับ ป่าอันแข็งแกร่งนั่นเองนะครับ โดยอีเวนต์นี้นะครับ อืมก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากปกตินะครับ ทุกอย่างก็ยังคอนเซปต์เดิมๆนะครับ เห็นเขาให้ทำแบบสอบถามไปอ่ะ ผมทำแบบสอบถามเขาไปอ่ะ หลายๆคนอาจจะไม่ได้ทำนะครับ ก็เขาถามเกี่ยวกับว่ากิจกรรมในอีเวนต์เป็นยังไงบ้างนะครับ ควรจะปรับปรุงอะไรตรงไหนอะไรยังไงบ้าง ผมก็แนะนำประมาณว่ากล่องคูเซตเนี่ยผมว่ามันเยอะเกิน กล่องละห้าที่ต้องใช้เวลาตีอ่ะ คือมันเยอะเกินอ่ะ คือประเด็นคือผมขี้เกียจตีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแปะ track นิดนึง คือผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ ผมติดทำงานนะครับ ก็เพิ่งจะไม่ได้มีเวลาเล่นตอนนี้ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ฝนตกบ่อย อากาศหนาว อย่าลืมป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะครับ ระวังจะไม่สบายเป็นหวัดเอา ผมก็ไข้เริ่มจะกินแล้วเหมือนกันนะครับ เสียงอาจจะดูแปลกๆไปหน่อย เดี๋ยวเรามาอยู่กับเนื้อเรื่องเหมือนเดิมนะครับ ผมแปลมาให้ อาจจะใช้ความใช้ sense ในการแปลของผมนะครับ กับ Google นะครับ ผมแปลได้ไม่หมดนะครับ ผมพยายามฝึกภาษาอังกฤษอยู่แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวร้ายกันก่อนละกันครับ ตัวร้ายในที่นี้นั่นคือรางวัลของอีเวนต์ในรอบนี้เป็นวาเดนนะครับ เป็นธาตุน้ำนะครับ ถือว่าใครที่กำลังมองหาการ์ดวาเดนป้องกันกิลธาตุน้ำตัวนี้ผมแนะนำทางด้านของ Dirk Ironside นะครับ เพราะว่า skill ของมันคือ Counter Attack ครับ นี่ skill ป้องกันของมันคือ Counter Attack ดีมากๆครับ สามารถเอาไปใช้งานได้จริงเลยตัวนี้ Power อ่า Power โดยรวมเนี่ย สตาร์ทที่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ Hero Detail เนี่ย ถือว่าเยอะมากๆนะ สตาร์ท หมื่นเจ็ดพัน อะเยอะมากนะครับ เพราะว่าการ์ดวาเดนเนี่ย โอ้โห ตัวนี้นี่ ตัวหลังๆนี้โหดมากเลยนะ ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วย การ์ดพวกการ์ดแรกๆเนี่ยเทียบการ์ดพวกนี้ไม่ได้หรอกครับ ทั้งเลื่อนทั้ง stack ทั้งอะไรต่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในอีเวนต์กันนะครับ ผมมี เจ็ดสิบสอง เหรียญนะ ขาด สิบ เหรียญ แต่ผมก็ไม่น่าจะได้แลกครับรอบนี้ เหมือนเดิมครับ เรามาพบกับตัว support นะครับ ท่าทางของ Eagle Eye ไบกะนะครับ ตัวนี้นะครับ ไบกะผู้มีตาแห่งเหยี่ยวนะครับ เขาบอกว่านะครับ เธอได้เห็นแบบวัฏจักรของมนุษย์ว่ามัน มันโสมมมันเลวร้ายแค่ไหนนะครับ เจอถึงเธอจึงทิ้งนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เหมือนว่าเธออยู่ในเมืองแล้วเจอหลายๆอย่างของมนุษย์ที่ทำกันน่ะ เดินทางเข้าสู่ป่าครับ โดยมีธนูแล้วก็นกคู่ใจของเธอนะครับ ที่เข้าไปในป่า Battle Skill นะครับ Airborne นะครับ Assailant นะครับ คือ Create Gem นะครับ ธรรมดา แปด เม็ด คือเดี๋ยวนี้การ์ด support อ่ะ สร้าง gem เยอะนะ ก็ gem เปล่าเฉยๆแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดเลย passive ก็ heal เลือด ห้าพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อฮีโร่โจมตี จาก Recovery ไม่ค่อยได้น่าสนใจเลยตัว support นะครับ อ่ะ เรามาพบกับตัว Ultra Hero นะครับ ทางด้านของ Graded นะครับ Hunted นะครับ นักล่าทองนะครับ เขาบอกว่าในการเริ่มต้นการเดินทางของไทก้านะครับ ไบก้านะครับ เธอได้กลายเป็นผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์ป่านะครับ แล้วก็หลังจากคนที่อาศัยอยู่ในนั้นก็ได้กลายเป็นนักล่าทองคำในเวลาต่อมานะครับ นักล่าทองไม่ใช่ทองคำ skill นะครับ Air Shot นะครับ Arrow นะครับ คือสร้าง gem ขั้น V เนี่ย สี่ เม็ด cooldown สอง turn นะครับ Passive Follow Up Swoop นะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ฮีโร่ตัวนี้โจมตีนะครับ อ่า มันเมื่อจบ turn เนี่ย อ๋อ มันเปลี่ยน skill สายฟ้าปะ Hawk Attack เนี่ย เมื่อจบ turn เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ main ของอ่าพลังโจมตีหลัก พลังโจมตีดั้งเดิมนะครับ main Attack แล้วก็จะสร้าง gem ให้เรา สาม เม็ด อืม เหมือนว่ามี damage damage ตาม อ่า damage over time ให้นะครับ damage เสริมหลังจากจบ turn คือสมมติเราตีไปพันหนึ่งมันจะสร้าง damage เสริมให้เราอีก ห้าร้อย ในเมื่อจบ turn นั่นเองนะครับ ฟังกันง่ายๆก็ประมาณนั้น Master Hero ครับ ทางด้านของโลกานะครับ เขาบอกว่าโลกาเนี่ยไม่รู้จักครับว่ามนุษย์ ว่ามนุษย์คืออะไรนะครับ เพราะว่าเขาถูกทิ้งตั้งแต่ยังเป็นเด็กนะครับ แล้วก็ได้หมีเนี่ย ครอบครัวของหมีเนี่ยเอาไปเลี้ยงดูนะครับ เขาได้เติบโตมาพร้อมกับอูรันนะครับ และทั้งสองเนี่ยก็เป็นมิตรที่ไม่มีวันที่จะแตกหักกันเลย คือเขาเติบโตมาด้วยกันนะครับ กับอูรัน ผมไม่รู้ว่ามันไม่มี อ๋อ อูรันไอหมีไง ไอหมีที่มันอยู่ในการ์ดเรานี่แหละนะครับ โอเค ขาดสิบเหรียญ น่าเสียดาย Ultimate Hero ครับ ทางด้านของ Primal Protectors นะครับ ก็คือผู้พิทักษ์หรือว่าผู้ปกป้องนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าผู้พิทักษ์เนี่ย ไม่ใช่เส้นทางที่เขาเลือกเองนะครับ แต่ว่าโชคชะตาเนี่ยได้นำทางพวกเขาให้กลายเป็นผู้พิทักษ์ เพราะว่าสิ่งที่พวกเขาทำคือการปกป้องครับ ทำให้เขากลายเป็นผู้พิทักษ์นะครับ เพราะว่าเดิร์กเนี่ยได้เข้ามาลุกลานและคิดจะโจมตีป่าของพวกเขานะครับ พวกเขาก็เลยกลายเป็นผู้พิทักษ์นั่นเอง แล้วเมื่อกี้ผมลืมบอก skill ไอ้ตัวเมื่อกี้ Battle Skill นะครับ คือ skill ของมันเนี่ยคือสร้าง gem V เนี่ยเจ็ดเม็ดนะครับ แล้วก็ damage ให้เราเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn cooldown turn เดียว cooldown turn เดียว skill เหมือนอ่า deck ม่วง season ที่แล้ว deck ม่วง season ที่แล้ว deck นี้เลย cooldown turn เดียว สร้าง gem แต่เหมือนจะสร้าง gem มากกว่าแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ follow up swoop เหมือนเดิมนะครับ เมื่อโจมตีก็มี damage เมทให้นะครับ แล้วก็สร้าง gem ผมว่ามันเหมือน deck ม่วงที่แล้วปะมันคล้ายๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมลืมโลก้านะครับ ลืมบอก skill skill ของมันก็คือสร้าง gem V เนี่ยเจ็ดเม็ดแล้วก็ ยี่สิบ damage เนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยหนึ่ง turn ดีนะ ผมพูดเลยว่าดีนะครับ deck นี้ดีนะ น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่แลกได้ก็แลกนะ ผมขาด สิบ เหรียญก็ไม่น่าจะได้แล้วแหละสิบ เหรียญนั้น โอเคครับ ในอีเวนต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของรางวัลในอีเวนต์ก็ไม่ได้มีอะไรที่ น่าว้าวนะครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ วันนี้น่าจะจบเร็ว ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อย สามารถ มาติกันได้นะครับ อ่ะผมเหลือตัวหนึ่งที่ผมไม่ค่อย ผมไม่เคยได้พูดเลยแต่ละอีเวนต์เลยนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่มันไม่ได้มีการ์ดอยู่ใน รางวัลปกตินะครับ มันจะได้จากการเปิด tier สี่ ไม่ก็ได้จากการที่คุณลุ้นของฟรีได้นะครับ ผมขอ กดผิดอีกแล้ว ก็ ทวนกันอีกทีนะครับ ถ้าใครอยากจะแลก deck นี้ผมแนะนำว่าแลกนะครับ ดีมากๆเลย หนึ่งตัวนั่นคือ main hero ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวต่อไปตัวต่อไป อ่ะ ตัวนี้ตัว main hero นะครับ ทางด้านของโซโรยาและก็อาซานะครับ เขาบอกว่าเธอเนี่ยอาศัยอยู่ในป่าตั้งแต่เด็กทำให้สัญชาตญาณการนักล่าของเธอเนี่ย แบบเติบโตมาเลยอะกับสัญชาตญาณของเธอนะครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยเธอได้ไปต่อสู้กับทางด้านของเสือนะครับ เพื่อแย่งอาหารกัน นะครับ แต่ว่าทำไงไปไงไม่รู้พวกเธอกลายเป็นเพื่อนกันนะครับ และต่อสู้เพื่อการเอาชีวิตรอดแทน คือเพื่อนรักอะกลายเป็นเพื่อนรักที่ต่อสู้เพื่อความอยู่รอดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้พูดนะ main hero โอเคครับใครสำหรับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ ผมก็ลืมให้ดู deck ที่ผมใช้ตีด้วย แป๊บนึง คือ deck ที่ผมใช้ตีเนี่ยมันเป็น deck อ่า ของ Crusade ครับ แต่ถ้า deck ตีบอสจริงๆ ผมว่า deck นี้น่าจะตีไม่เข้านะครับ เพราะผมรู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ย มันตีไม่เข้าจริงๆ ถ้า ถ้าจะเป็น deck แบบ buff boost golem ก็ไม่เลวนะ เดี๋ยวเรามาลองจัดกันดูแล้วกัน อ่า deck ตี Crusade ผมก่อน โทรศัพท์ผมมันจะไม่ไหวแล้ว นี่ครับ อันนี้จะเป็น deck ตี Crusade ผมนะ เพราะว่าผมมีเด็กคิล่าเป็น Chaotic Killer ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น deck ตีสำหรับตี Crusade ของผมนะ ผมจะไว้ตี Crusade นะครับ อันนี้ อันนี้บอตี้ทีม อ่ะ ผมเปลี่ยนอันนี้แล้วกัน ก็ เหมือนเดิมครับ ถ้าจะ boost เนี่ย เราต้องใช้สีม่วง boost นะครับ สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แรงที่สุดในเกม อ้าว ผมใส่ไปแล้วนี่หว่า ขอโทษ ผมใส่ไปแล้ว มันมีอยู่แล้วของ deck เก่า คือเป็นสองตัวที่ใช้ได้ตลอดกาลน่ะ คือผมบอกเลยว่าเอาไปผสมดีมาก แต่ถ้าใครมีสีอื่นมาผสมก็ได้นะ มันจะมี buff boost damage ของสีอื่นอยู่นะ แต่ผมไม่มีนะครับ ผมเลยเลือกใช้สีนี้แทน อ่ะ สีเขียว คาวติกก่อน คือ ใส่มันมาแค่ว่าไงเดีย ใส่มันมาแค่ให้ อ่า killer นะครับ ให้ buff killer เพราะว่า ผมเนี่ยมีตัวที่เป็น ยู อาร์ ของ deck จักรกลอยู่นะ แต่ยังไม่มี เอ็ม ซี ผมยังไม่มีเหรียญแรกนะครับ ยังแลกไม่พอ ก็เลยยังไม่ได้แลก เอาเป็นประมาณ คือต้องการ Event C ครับ ประเด็นคือผมต้องการ Event C นะ แต่ว่าถ้าใช้ Event S เนี่ย มันใช้ได้นะครับ เนี่ยอย่างไอ deck เนี้ย มันมี Ultimate อยู่ตี เก้าพันหนึ่ง นี่ครับ จะมี Event C นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมขาดอีก อีกตัวนึงไว้ทำ Ultimate อะ คือผมคิดอยู่ว่า ใส่คาวติกไปอีกตัวหนึ่งน่าจะดีกว่า เพราะว่ามันจะสร้าง gem เยอะมาก ส่วนอาวุธเนี่ย ก็เหมือนที่ผมเคยพูดไปนะครับ เน้นเป็น อันนี้ไปเลย สีเขียว แต่เขาเปลี่ยนอาวุธเป็นไม่ใช่ประจำ อ่า killer แล้วนะครับ ไออาวุธใน อีเวนท์ที่ซื้อมาเนี่ย อยู่นี่ ก็ประมาณนี้นะ คือต้องไปลองตีอ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ boost แรงแค่ไหนอ่ะ คืออาจจะต้องใช้ turn เยอะมาก เพราะว่า deck แดคิล่าเนี่ย ถ้า อ่า intensity สูง มันจะสร้าง gem ให้เราได้ดีมาก อ่ะ มาลองตีกันแล้วกัน จะได้สักเท่าไหร่ คือถ้าขึ้นร้อยทีได้เนี่ย ผมบอกเลยว่าใช้ได้ แต่ว่าไม่น่าจะถึง ไม่น่าจะถึงแน่นอน ไหนๆกันไหนๆแล้ว ก็ ถือว่าลองคูณสามไปเลย คูณห้า ใช้สามกุญแจ อ่ะ คงได้เลิก ได้เลิกถือทดสอบใหม่ จะได้อ่านแบบ smooth smooth หน่อย ไม่ไหว ตอนนี้ไม่ไหวละ โอ้มีโล่ ผมว่ามีโล่ก็ไม่เลวนะ แต่ประเด็นเลยก็คือตอนเนี้ย สีเขียวจะไม่พอ โอ้ยโดน skill หักดาบด้วย โอเคพอกันหมดแล้วนะครับ ถ้าได้ถ้าโดน skill หักดาบเนี่ยผมมองว่ามันไม่โอเคนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ล้าง buff ได้นะครับ เอ่อ เวลาจะหมดละ ผมว่าจะคิดอะไรเนี่ยโทรศัพท์มันช้าด้วยไง กดไปไม่ค่อยไป เอ้ยเมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นว่าบอสโจมตีทุก turn กด skill ได้เลยนี่หว่า ไม่รู้ ผมไม่รู้เมื่อกี้ว่าบอสโจมตีทุก turn ไม่น่าจะแรงหรอก ไม่มี gem สูงๆเลย นั่นไงสองร้อยกว่าวิแป๊กด้วยเนี่ย มันไม่มี gem สูงๆเรียงกันเลยอะ คือเมื่อกี้ถ้ากัดจังหวะดีๆน่าจะได้อยู่นะครับ เมื่อกี้ผมกัด วาง gem พลาดเยอะเลยตีไม่ตีไม่เข้าเลยอะ ไม่ไหวบอสเลือดเยอะเกิน โอเคครับ ฝากกด sub กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไงก็เดี๋ยวไว้พบกัน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ